ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการสำรวจวินิจฉัยระบบการตกตะกอนนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับถังตกตะกอนก่อนนะครับถังตกตะกอนมีหน้าที่คือแยกน้ำส่วนใสออกจากตะกอนที่ถูกรวมตะกอนมาจากถังกวนช้าแล้วนะครับ ประเภทของการตกตะกอนจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆนะครับ 1 คือตกตะกอนด้วยแรงโน้มถ่วงหรือ gravity separation นะครับ ใช้ตกตะกอนสารอนินทรีย์ แล้วก็สารอินทรีย์ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ประเภทที่ 2 เป็นการตกตะกอนแบบ flotation system นะครับ คือใช้ตกตะกอนสารที่มีน้ำหนักเบาและมีการลอยตัว โดยเราจะเติมออกซิเจนเข้าไปเพื่อเพิ่มอัตราการลอยตัวให้สูงขึ้น แล้วตะกอนก็จะลอยที่ผิวหน้า โดยเราจะตักตะกอนที่ผิวหน้าออกนะครับ แยกออกจากส่วนใสที่อยู่ด้านล่าง แล้วมาถึงชนิดของถังตกตะกอนนะครับ ที่นิยมกันจะมีอยู่ 3 แบบใหญ่ ๆ นะครับ 1 คือตัวถังสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ 2 คือถังกลมนะครับ ถังแบบกลม 3 คือถังแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ การออกแบบถังตกตะกอนจะประกอบไปด้วย 4 โซนหลักๆนะครับ โซนแรกเป็นโซน inlet นะครับ คือโซนที่น้ำดิบที่ผ่านการ coagulant แล้วปล่อยเข้ามาที่ถังตกตะกอนนะครับ จากนั้นแผงกระจายน้ำก็จะกระจายน้ำเข้าไปในโซนของ settling zone นะครับ ซึ่ง settling zone ก็จะมีหน้าที่แยกตะกอนออกจากน้ำนะครับ แล้วก็ด้านล่างของ settling zone ก็จะเป็น sludge zone นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้ในการกักเก็บตะกอนหรือสลัดที่ต้องระบายออกตามเวลาที่เหมาะสม ส่วนสุดท้ายคือส่วน outlet zone นะครับ คือส่วนที่นำน้ำใสนะครับเข้าไปสู่ถังกรองนะครับ การออกแบบถังตกตะกอนจะต้องคำนึงถึงอัตราการจมของตะกอนกับอัตราการไหลล้นผิวของถังนะครับ ซึ่งในภาพท่านจะเห็นว่าเมื่อน้ำไหลเข้าถังมา น้ำจะมีอัตราไหลในแนวนอนคือค่า v นะครับ แล้วก็มีอัตราการจมของตะกอนคือ v0 นะครับ ซึ่งในการออกแบบจะต้องคำนึงถึงว่าค่า v0 นะครับ อย่างน้อยๆก็จะต้องเท่ากับอัตราการไหลล้นผิวของถังตกตะกอนซึ่งจะทำให้เชื่อได้ว่าตัวตะกอนจะจมลงในถังตกตะกอนก่อนที่จะลอยเข้าสู่ inlet zone นะครับ ผู้ออกแบบบางท่านก็ใช้หลักการสถิติของค่า TDS แต่ละช่วงของความเข้มข้นของ TDS มาใช้ในการออกแบบ บางท่านก็คำนวณจากสูตรของเฟอร์กูสันหรือ Stokes law นะครับ ใช้ในการหาอัตราการจมของอนุภาคแต่ละชนิด แต่ก็มีวิธีหนึ่งที่สะดวกและง่ายต่อการหาอัตราการจมนะครับ หรือการใช้ตัว jar test ที่เรียกว่า jar test แบบ settling velocity หรือใช้คอลัมน์นะครับ จากภาพท่านจะเห็นว่าถ้าเราทำการ jar test ได้ optimum ที่เหมาะสมของอนุภาคของแหล่งน้ำแหล่งนั้นแล้ว เราจะชักตัวอย่างน้ำที่ระดับความลึก 10 เซนติเมตรขึ้นมา แล้วตรวจสอบพอตกราฟหาค่าที่เราต้องการให้มีความขุ่นต่ำสุดในถังตกตะกอนนะครับ เพื่อจะหาอัตราจมของตะกอนแต่ละช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ เพื่อนำไปออกแบบถังตกตะกอนนะครับ มาถึงค่าหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงในการออกแบบถังตกตะกอนก็คือค่า Reynolds number นะครับ เป็นอัตราส่วนของแรงเฉื่อยต่อแรงความหนืดนะครับ ซึ่งบ่งชี้ถึงอัตราส่วนที่มีผลต่อการไหลของน้ำแล้วก็แรงต้านของน้ำที่เกิดจากผนังของถังตกตะกอนนะครับ ซึ่งค่านี้ก็จะส่งผลให้หากมีมากเกิน 2,000 นะครับ ก็จะทำให้บ่งชี้ว่าถังตกตะกอนนั้น อาจจะมีความปั่นป่วนของการไหลนะครับ อีกสัดส่วนหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงคือ Froude number นะครับ ซึ่งเป็นสัดส่วนของแรงเฉื่อยต่อแรงดึงดูดของโลกนะครับ ซึ่งสัดส่วนนี้จะบ่งชี้เรื่องของอัตราการไหลกับผลที่เกิดจากการกระทำของแรงดึงดูดของโลกต่ออนุภาคนะครับ ซึ่งควรจะมีค่ามากกว่า 10กำลังลบ5นะครับ ลำดับต่อไปเป็นส่วนประกอบสำคัญของถังตกตะกอนนะครับ เริ่มจากตัวแผงกระจายน้ำนะครับ มีหน้าที่กระจายน้ำให้เข้าถังอย่างสม่ำเสมอทุกหน้าตัดของถังนะครับ เพื่อลดความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นนะครับ อันที่ 2 เป็นเรื่องของหลุมระบายตะกอนซึ่งมีหน้าที่ระบายสลัดหรือตะกอนออกจากถัง เพื่อไม่ให้เกิดการเน่าเหม็น และก็เกิดการสะสมทำให้เกิดการไหลที่เร็วขึ้นนะครับ ส่วนที่ 3 เป็นของเรื่องของเวียรับน้ำเข้ากรองนะครับ ซึ่งมีหน้าที่รับน้ำส่วนใสเข้าสู่หม้อกรองนะครับ นอกจากนี้ในปัจจุบันจะพบว่ามีการติดตั้งระบบแผงช่วยตกตะกอนหรือ tube settler นะครับ เพื่อให้ช่วยในการตกตะกอนนะครับได้ดีขึ้น มีการเพิ่มพื้นที่ผิวหรือ surface area ในการตกตะกอนมากขึ้นนะครับทำให้น้ำที่ได้ใสกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มกำลังผลิตได้ด้วยครับ ครับในลำดับสุดท้ายเราจะมาคุยเรื่องของผลกระทบจากปัจจัยภายนอกที่เกิดขึ้นกับถังตกตะกอนแล้วส่งผลต่อคุณภาพน้ำนะครับ โดยหัวข้อหลักๆจะใช้ชื่อว่าตัว density current นะครับ คือผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของความหนาแน่นของน้ำนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของความขุ่นครับ turbidity effect นะครับคือ คือน้ำเวลาที่มีความขุ่นสูงๆนะครับ ไหลเข้ามาในถังตกตะกอนนะครับ น้ำก็จะมีความหนาแน่นตามไปด้วย ส่งผลให้ โมเลกุลของน้ำจะจมตัวลงสู่ก้นถังด้านล่างนะครับ แล้วเกิดการ ไหลในด้านล่าง แล้วก็มีการปั่นป่วนเอาตะกอนด้านล่างถังขึ้นมานะครับ อันที่ 2 เป็นเรื่องของ อุณหภูมินะครับ หรือ temperature อันที่ 2 เป็นเรื่องของอุณหภูมินะครับ หรือ temperature effect นะครับ ซึ่งเกิดจาก การที่น้ำ ร้อนกว่าไหลเข้าสู่ถังตกตะกอนซึ่งน้ำร้อนจะมีความหนาแน่นน้อยกว่า ส่งผลให้น้ำจะลอยที่ผิวของถังตกตะกอนและก็จะนำพาตะกอนชุดใหม่ไหลไปที่รางน้ำล้นนะครับ ไอ้เรื่องที่ 2 คือเรื่องของอุณหภูมิ ของน้ำที่ต่ำกว่านะครับ ซึ่ง มีความหนาแน่นมากกว่า เวลาเข้ามาในถัง น้ำที่มีความหนาแน่นมากกว่า ก็จะจมตัวลงสู่ด้านล่าง แล้วก็ ไปฝัดตะกอนที่อยู่ใต้ถังฟุ้งขึ้นมา ไปสู่เวียรับน้ำนะครับ ครับในภาพตัวอย่างคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเดือนเมษากับพฤษภานะครับ บนรองกรองเดียวกันครับ แต่ช่วงเวลาต่างกัน จะเห็นว่าตะกอนฟุ้งที่ผิวหน้าจำนวนมากนะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งสำหรับถังตกตะกอนที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีความกว้างมากๆนะครับ จะเจอเรื่องปัจจัยของลมนะครับ ซึ่งลมที่พัดมาจะส่งผลให้เกิดคลื่นนะครับ คลื่นจะส่งผลให้เกิดความปั่นป่วนของตะกอนทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ลอยขึ้นมาที่ผิวข้างบนนะครับ ผลจากความเค็มนะครับ ส่วนมากมักจะเจอกับแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้กับปากแม่น้ำนะครับ มีช่วงของเวลาน้ำขึ้นน้ำลง แล้วก็การหนุนของน้ำทะเลนะครับ ผลจะคล้ายๆกันกับเรื่องของค่าความขุ่นที่สูงขึ้น เพราะว่าความเค็ม ก็มีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นนะครับ ครับอีกเรื่องเป็นเรื่องของตัวการกระจายพลังงาน ของ inlet นะครับ การไหลเข้าของน้ำ โดยปกติแล้วแผงกระจายน้ำจะต้องกระจายน้ำทั้งแนวดิ่งและแนวระนาบนะครับในเวลาพร้อมกัน ซึ่งหากการกระจายตัว ไม่ดีไม่ได้ออกแบบจากวิศวกรอย่างระมัดระวังนะครับ ก็จะเกิดการไหลวนของน้ำนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของ outlet current นะครับ ซึ่งเกิดจากการที่เวียรับน้ำนะครับ จะมีลักษณะที่ เป็นรูปร่างที่มีการขวางทางไหลของน้ำที่จะเข้าไปในตัวเวียนะครับ ซึ่งส่งผลให้เกิดการปั่นป่วนนะครับ การไหลที่ปั่นป่วน ดังนั้นปัจจุบันก็มีการพัฒนาออกแบบเวียเป็นรูป V-notch นะครับ เพื่อลดการ ขวางทางไหลของน้ำด้วยนะครับ สำหรับคลิปของการสำรวจวินิจฉัยถังตกตะกอนก็จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีเรื่องดีๆ หรือก็เรื่องของการสำรวจระบบผลิต จะเล่าให้ฟังเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับผม